ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ทั้งจากในห้องส่งแล้วก็ในทางบ้านนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเรขาคณิตวิเคราะห์ทรงตันนะครับ หรือ Solid Analytic Geometry นะครับ โจทย์ที่เรามักจะได้รับจากบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่คนเรียนคณิตศาสตร์ คือ เอ๊ะ คณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่ยาก คณิตศาสตร์คือเรื่องที่เป็นนามธรรม คณิตศาสตร์ เอ๊ะ เราเอามันไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะครับ จริงๆ สิ่งที่ท่านหลาย ๆ ท่านกล่าวมาก็อาจจะเป็นความจริงส่วนหนึ่ง แต่ว่าในโจทย์ที่เราได้รับเนี่ยในการจัดการเรียนการสอน เราจะต้องทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เห็นว่าสิ่งที่เป็นความมีความเป็นนามธรรม หรือว่า เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้นั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้ถูกต้องเสียทีเดียวนะครับ ธรรมชาติพื้นฐานของการสอนคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับเรามักจะเป็นลักษณะการเรียนการสอนแบบการสาธิต หมายความว่าในห้องเรียนเนี่ยครูผู้สอนก็จะทำหน้าที่ในการแสดงทฤษฎีบท พิสูจน์ทฤษฎีบทให้ผู้เรียนดูนะครับแล้วก็การฝึกปฏิบัติก็ปล่อยให้ผู้เรียนกลับไปทำเป็นการบ้าน ผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะธรรมชาติของการเป็นนักคณิตศาสตร์เนี่ยจะมีความเป็นปัจเจกบุคคลค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยผลสัมฤทธิ์ของการเรียนเนี่ยก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราลองมองว่าเราจะมีวิธีการปรับการเรียนการสอนอย่างไรให้ดีมากยิ่งขึ้น ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ดี ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับผมได้รับมอบหมายให้เป็นอาจารย์ผู้สอนในรายวิชาเรขาคณิตวิเคราะห์ทรงตันนะครับ ก็เป็นสาขาที่ผมทำวิจัยอยู่ด้วยพอดีนะครับ ในรายวิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่เปิดกระบวนวิชาครั้งแรกในรอบ สิบ กว่าปีนะครับ สมัยผมเป็นนักศึกษาปตรีเนี่ยวิชานี้ก็ยังไม่มีการเปิดนะครับ เป็นรายวิชาเลือกสำหรับกลุ่มนักศึกษาคณิตศาสตร์ แล้วก็นักศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่ง เป็นจากข้อมูลที่ผมได้ศึกษามาจากนักศึกษาเนี่ยนักศึกษากลุ่มที่ลงทะเบียนเนี่ยมีจากภาควิชาคณิตศาสตร์เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ชั้นปีที่ ห้า ละนะครับ ก็เด็กเหล่านี้เนี่ยก็จะมีพื้นฐานจากการอ่านบทความทางวิชาการในรายวิชาสัมมนามาก่อน รวมถึงเรามีนักศึกษาที่เป็นกลุ่มใหญ่ของห้องเรียนก็คือกลุ่มนักศึกษาที่มาจากคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่งก็จะมีลักษณะมีธรรมชาติของการเป็นนักศึกษาศึกษาศาสตร์อยู่นะครับ รวมถึงเรามีนักศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยมาเรียนเป็นวิชาเลือกเสรีด้วยนะครับ โจทย์อย่างหนึ่งที่ผมจะต้องทำในการเรียนการสอนครั้งนี้ก็คือ เนื่องจากกระบวนวิชานี้เนี่ยนะครับเราเป็นกระบวนวิชาที่ไม่มีวิชาที่ต้องผ่านมาก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำเสมือนว่านักศึกษาไม่เคยมีความรู้ของระดับปีหนึ่งปีสองมา แต่ว่าเราต้องสมมุติว่าเด็กๆเนี่ยมีความรู้ระดับ มัธยมปลายมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในการปรับกระบวนทัศน์ของวิชานี้เนี่ยนะครับหลักๆ แล้วผมต้องการที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนจากการที่ผู้สอนออกมาบรรยายมาแสดงตัวอย่างให้ดู เป็นการกลับห้องเรียนเป็นอีกข้างหนึ่ง อันที่หนึ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือ ผู้เรียนเนี่ยควรจะต้องศึกษาเนื้อหานอกชั้นเรียน แล้วเอาเนื้อหานอกชั้นเรียนเนี่ยมาอภิปรายในชั้นเรียน แต่ว่าด้วยความเป็นนามธรรมของคณิตศาสตร์ ไม่ใช่ผู้เรียนทุกคนที่จะอ่านเองได้ เราอาจจะต้องมีการจุดประกาย มีการชี้แนะให้เห็นถึง point ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยนะครับในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้เนี่ยผมก็จัดทำเป็นสื่อวิดีโอที่ให้ผู้เรียนเนี่ยศึกษาเนื้อหามาล่วงหน้าก่อนเข้าชั้นเรียนนะครับ ในชั้นเรียนแทนที่เราจะเป็นการบรรยายเพียงฝั่งเดียว เราก็จะให้นักศึกษาเนี่ยมาร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ ในชั้นเรียนเนื่องจากเป็นความโชคดีว่าวิชาที่ผมสอนเนี่ยคือวิชาเรขาคณิต เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นวิชาเรขาคณิตเนี่ยเราก็จะพอที่จะมองเห็นภาพจับต้องภาพอะไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และท้ายที่สุด เนื่องจากนักศึกษาเนี่ยได้เรียนแล้วก็ มีความรู้พอสมควรละ เราก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยมีการต่อยอด เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดกิจกรรมที่เป็นการอภิปรายบทความวิจัยสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรม ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้มีการปรับการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมการเรียนการสอนส่วนใหญ่ในชั้นเรียนเนี่ยผมจะเน้นการทำเป็น Team Spirit Team Spirit ในที่นี้ก็คือเป็นการพัฒนาทักษะในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการรวมถึงทักษะอื่นๆ เช่น soft skill เป็นต้นนะครับ อันแรกที่ผมจัดทำสื่อวิดีโอเนี่ยนะครับก็จะทำเป็นสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ยังเพิ่งเริ่มฝึกหัดในการทำตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยทั่วโดยสรุปแล้วเนี่ยผมก็จะทำสื่อออนไลน์ในลักษณะของวิดีโอนะครับ สื่อออนไลน์ก็จะเป็นคอนเทนต์เนี่ยก็จะเหมือนกับที่อาจารย์เนี่ยสอนในห้องเรียน แล้วก็ให้นักศึกษาดูคอนเทนต์ก่อนเข้ามาในชั้นเรียน เอ๊ะแล้วเราเอาเนื้อหาเนี่ยย้ายไปอยู่ในนอกชั้นเรียนแล้ว ในชั้นเรียนเราทำอะไรนะครับ ในชั้นเรียนเนี่ยบทบาทหลักๆ ในการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยผมใช้ลักษณะของการจัดแบบ Team Spirit Team Spirit ของผมก็คือเราพยายามจัดกลุ่มของนักศึกษาให้คละกัน เพราะว่า nature ของนักศึกษาคณิตศาสตร์เขาก็จะมี nature ของเขาแบบหนึ่ง nature ของนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาศึกษาศาสตร์ก็จะมี nature อีกลักษณะหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่เด็กเนี่ยได้เห็นความแตกต่าง เห็นความหลากหลาย จะเป็นการใช้ความหลากหลายตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ในการเรียนนะครับ แล้วในห้องเรียนเนี่ยเราสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนเนี่ยร่วมกันเรียน เราพยายามไม่ใช้บรรยากาศที่ให้แต่ละกลุ่มแข่งกัน แต่ว่าเราอยากฝึกให้เด็กเนี่ยมีความเอื้อเฟื้อ แล้วก็ช่วยกันแบ่งปันการเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นในชั้นเรียนเราทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆ แล้วเนื่องจากว่าเราเอาวิดีโอเนี่ยไปออกไว้นอกชั้นเรียน ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำในชั้นเรียน ในชั้นเรียนเนี่ยหลักๆ ผมแบ่ง ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ในคาบเรียน ในคาบในคาบเรียนเนี่ยต้นคาบเรียนก็จะมีลักษณะของการนำเข้าสู่บทเรียน การนำเข้าสู่บทเรียนก็จะเป็นการทบทวนประเด็นในวิดีโอที่นักศึกษาศึกษามานะครับ หลังจากนั้นในชั้นเรียนเนี่ยในชั้นเรียนเราก็จะมีให้นักศึกษาเน้นการปฏิบัติ เน้นการปฏิบัติในที่นี้คือให้นักศึกษาแบ่งกลุ่มเพื่อทำแบบฝึกหัดร่วมกัน รวมถึงใช้เทคโนโลยีเนี่ยในการศึกษาจากกราฟ ของฟังก์ชันต่างๆนะครับนำเสนอบนกระดานแล้วก็ผู้สอนหรือเพื่อนต่างกลุ่มก็จะให้คำแนะนำซึ่งกันและกัน ซึ่งในการออกแบบกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการออกแบบลักษณะกิจกรรมรายคาบ เช่นแต่ละคาบเราก็จะมีกิจกรรมมีโจทย์ที่เหมาะสมกับเนื้อหาที่เราสอนที่เราทำวิดีโอมาก่อนหน้านั้น หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปจนกระทั่งเวลาน่าจะใกล้หมดคาบแล้ว ผมก็จะสรุปว่าเออวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ในคาบต่อไปเราจะมาศึกษาเนื้อหาเรื่องต่อไปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของภาพบรรยากาศในชั้นเรียนนะครับ ภาพในบรรยากาศในชั้นเรียนเนี่ยแทนที่อาจารย์จะเป็นผู้สอนเลคเชอร์อย่างเดียว แล้วก็สลับบทบาทให้นักศึกษาเนี่ยออกมานำเสนอหน้าห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศว่านักศึกษาเอามาทำโจทย์ มีการใช้เทคโนโลยีใช้โปรแกรมในการสังเกตว่าลักษณะของกราฟมีเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเราจะสามารถวิเคราะห์อะไรได้บ้างนะครับ ปรัชญาอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อคือการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยอย่างการเรียนการสอนเรขาคณิตเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องวาดมือทุกเส้น วาดกราฟทุกเส้นให้เราเห็นชัดเจน แต่ว่าปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยี เรามีเครื่องมือช่วย เพราะฉะนั้นการเลือกใช้เทคโนโลยีหรือเครื่องมือช่วยที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยเอื้อต่อการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะครับ ในกระบวนวิชานี้เนี่ยผมก็หลักๆเนี่ยใช้เทคโนโลยีอยู่หลักๆ สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือการจัดการทรัพยากรในชั้นเรียนเนี่ยผมใช้ ซี เอ็ม ยู Online ก็คือ เค ซี Moodle ของทาง ไอ ที เอส ซี เนี่ยเป็นหลักในการอัปโหลดพวก Resource ต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน รวมถึงเรามี Facebook Group นะครับ ก็คือเป็น Facebook ที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารกับผู้เรียนแบบ Real Time นะครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดในการเรียนการสอนในคอร์สนี้ก็คือเนื่องจากวิชานี้เป็นวิชาเรขาคณิต เพราะฉะนั้นเป็นโชคดีมากที่เรามีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งคือโปรแกรมที่ชื่อว่า GeoGebra นะครับ GeoGebra เป็นซอฟต์แวร์ทางคณิตศาสตร์ที่เราสามารถใช้ Visualize Graph ต่างๆ กราฟใน สอง มิติ กราฟใน สาม มิติ ซึ่งข้อดีของ GeoGebra คือใช้ได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่านักศึกษาจะมีคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ตาม เขาสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ GeoGebra เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ได้ดีแล้วก็ใช้ได้ฟรี ทุกคนสามารถดาวน์โหลดและเข้าถึงได้ รวมถึง learning curve ของ GeoGebra ต่ำ เพราะฉะนั้นเขาแค่ฝึกใช้นิดๆหน่อยๆ เขาก็จะสามารถแสดงหรือว่าเห็นภาพได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับ ซึ่งในการใช้เทคโนโลยีตรงนี้ก็ช่วยเอื้อให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้น แทนที่เราจะไปเน้นในบางจุด เราก็ให้ผู้เรียนเนี่ยดูลักษณะจากกราฟแล้ววิเคราะห์อะไรจากสิ่งที่เขาเห็นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยในหลังจากที่ผมศึกษาว่าเออในแต่ละกลุ่มของเราเนี่ยมีนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์ หรือนักศึกษาที่อยู่ภาควิชาคณิตศาสตร์เนี่ยส่วนมากมีความอยากเป็นครูนะครับ เมื่อสำเร็จการศึกษาก็หลาย ๆ คนก็มีแนวคิดมีความฝันที่อยากเป็นครู ผมก็เลยคิดว่าการจัดการเรียนการสอนเนี่ยที่ดีควรจะมีการสร้างแรงบันดาลใจ สร้างเรื่องราวที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยมีเรื่องเล่าให้กับผู้เรียนในอนาคตต่อไป ผมก็เลยมีการจัดการบรรยายนะครับ การจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเสริม ก็เป็นการบรรยายพิเศษเพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เพื่อที่ให้นักศึกษาเนี่ยมี motivation ที่ดีในการเรียนวิชาเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ ในการบรรยายในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์สุภวิทย์ถาวรบุตรนะครับจากภาควิชาประวัติศาสตร์ที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็เราได้เชิญอาจารย์จากที่กรุงเทพมาบรรยาย ในหัวข้อเรื่องคณิตศาสตร์ก่อนวันของเรามองเรขาคณิตผ่านประวัติศาสตร์นะครับ อาจารย์ท่านเป็นผู้แต่งหนังสือเรื่องกุญแจแห่งฟากฟ้า การที่เราจะเชิญให้การที่เราจะให้นักศึกษาฟังเพียงอย่างเดียวเนี่ยนะครับนักศึกษาก็อาจจะ อาจจะยังไม่ได้ รับไอเดียมากนัก เพราะฉะนั้นผมก็เลยมอบหมายให้ก่อนที่นักศึกษาจะเข้าฟังเนี่ยนักศึกษาจะต้องทำการบ้านมาก่อน การทำการบ้านในที่นี้คือให้อ่านหนังสือ อ่านหนังสือที่ผู้ผู้ผู้บรรยายเนี่ยเป็นคนเขียนมานะครับ เมื่ออ่านเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราให้ผู้เรียนคิดต่อคือ ไม่ใช่เพียงแค่ว่า เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอย่างไร แต่ว่าเราให้คิดตั้งประเด็นตั้งคำถามว่า มีประเด็นอะไรที่สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้อีกบ้าง ในวันที่เป็นการบรรยายนะครับ วิทยากรก็มาบรรยาย แล้วก็มีการแลกเปลี่ยน discussion กันระหว่างผู้เรียนแล้วก็ ผู้บรรยายนะครับ ซึ่งผู้บรรยายท่านก็ชมมาว่าคำถามดีมากมากนะครับ หลังจากที่เขาได้รับฟังการบรรยายเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะต้องไปทำเป็นรายงาน การทำรายงานในที่นี้เนี่ยเราก็ไม่ได้อยากให้เด็กทำรายงานเป็นเล่มหนาๆ แต่ว่าเราต้องการให้นักศึกษาเนี่ยย่อยประเด็นที่เขาฟัง เนื่องจากเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ก็จะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์ หรือว่า เกี่ยวข้องกับประเด็นคำถาม แล้วก็ให้เด็กตั้งคำถาม แล้วก็ลองมีไอเดียว่าเราจะมีแนวทางในการตอบอย่างไรบ้าง อันนี้คือตัวอย่างของอินโฟกราฟิกที่นักศึกษาจัดทำขึ้นนะครับ ในการประเมินก็เราสังเกตเห็นว่านักศึกษาเนี่ยมีศักยภาพในการทำมากทีเดียวนะครับ จัดทำได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ นอกเหนือจากการที่เราเชิญวิทยากรมาบรรยายแล้วเนี่ยนะครับ ในการจัดการเรียนการสอน สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญของวิชานี้คือผมมอบหมายให้นักศึกษาทำโปรเจกต์ ด้วยความเชื่อของผม ผมเชื่อว่าในการที่เราจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นนวัตกรรมหรือโปรเจกต์ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ความรู้คณิตศาสตร์พื้นฐาน เป็นพื้นฐานสำคัญที่เราจะพัฒนาและต่อยอดไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่นักเรียนที่เป็นผู้เรียนเนี่ยที่จะต้องไปเป็นครูโรงเรียนในอนาคต เขาควรที่จะต้อง เขางานอย่างหนึ่งที่เขาจะต้องทำเนี่ยแน่ๆเลยเขาต้องเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานของโรงเรียนละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาได้รับไอเดียที่ดีที่จะนำไปใช้ต่อเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับในการที่เรา มอบหมายโปรเจกต์ให้นักศึกษาทำเนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยผมก็ เริ่มต้นจากการที่ให้นักศึกษาเนี่ยศึกษาบทความทางวิชาการ ซึ่งเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นร่วมสมัยนะครับทั้งนี้เนี่ยผมได้เลือกบทความทางวิชาการเนี่ยมาจากที่ จากบทความในงานประชุมวิชาการมีชื่อว่า Bridge นะครับ บทความที่เราเลือกมาก็จะเป็นบทความที่มีความเหมาะสมกับเนื้อหาวิชา เป็นงานประชุมที่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างคณิตศาสตร์กับเรื่องของการประยุกต์ในทางด้านงานศิลปะหรืองานสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับผู้อย่างผมเนี่ยก็จะทำการเลือกบทความทางวิชาการมาจำนวนหนึ่ง แล้วมาให้นักศึกษาแต่ละกลุ่มเนี่ยมาลองเลือกดูว่าเขาสนใจที่อยากจะทำอะไรนะครับ เมื่อเขาเลือกบทความที่เขารู้สึกว่าถูกโฉลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะไปลองคิดดูว่าเขาจะทำนวัตกรรมอะไรที่สามารถต่อยอดมาจากบทความได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยตอนที่เขาเริ่มศึกษาเราก็จะให้นักศึกษาเนี่ยทำ concept proposal นะครับทำ concept proposal ว่าเออเขาอยากจะทำชิ้นงานอะไรเพื่อมาขอรับเงินสนับสนุนจากอาจารย์นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะให้รับให้เงินสนับสนุนนักศึกษาไปกลุ่มละ สองพัน บาทนะครับ นักศึกษาก็จะศึกษาประเด็นที่อยู่ในบทความทางวิชาการ แล้วมาสังเคราะห์เป็นชิ้นงาน ภายใต้กระบวนการของการสังเคราะห์เป็นชิ้นงานเนี่ยเขาจะได้ฝึกทักษะต่างๆ มากมาย เช่น soft skill หรือความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ทักษะภาษาอังกฤษจากการอ่านบทความ แล้วเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับเขาก็จัดทำผลงานเสร็จก็จะนำเสนอผลงาน ซึ่งเราก็จะมีการนำเสนอผลงานแบบปากเปล่า และการนำเสนอผลงานแบบโปสเตอร์ โดยที่ว่าในการทำงานเนี่ยเราคุยกับนักศึกษาว่าเราจะต้องทำงานให้สอดคล้องกับ สาม สิ่ง คือ หนึ่ง สิ่งที่อยู่ในบทความวิชาการ สอง สิ่งเนื้อหาที่เรียนมาในห้องเรียนนะครับ แล้วก็ เราต้องมีความอธิบายถึงความเชื่อมโยงระหว่างงานด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการนำเสนอผลงานนะครับ ในการนำเสนอผลงานเราก็มีผู้ทรงคุณวุฒิเป็นอาจารย์ในภาควิชาเนี่ยมาร่วมฟังการบรรยายนะครับ มีการนำเสนอผลงานแบบโปสเตอร์ มีการจัดทำชิ้นงาน แล้วก็มีการทำโปสเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการประเมินแบบ peer review กับเพื่อนต่างกลุ่ม รวมถึงการประเมินโดยเพื่อนในกลุ่มด้วยนะครับ สิ่งที่เราสามารถสะท้อนคิดได้จากการจัดการเรียนการสอนแบบนี้นะครับ อันแรกหนึ่งคือจากการจัดการเรียนการสอนเนี่ยข้อที่เป็นข้อที่นำมาปรับปรุงในการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไป คือ อันแรกคือวิดีโอนะครับวิดีโอผมจัดทำยาวมากเกินไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆ แล้วเด็กอาจจะรู้สึกเหนื่อย ถ้าเขาดูวิดีโอที่ยาวมากเกินไป รวมถึงนักศึกษาอาจจะรู้สึกว่าเขาจะต้องทำงานเพิ่มมากขึ้นในการศึกษาเนื้อหาก่อนเข้าชั้นเรียน เพราะฉะนั้นในการปรับการเรียนการสอนในครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการจัดการเรียนการสอนให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมสามารถสะท้อนได้จากการที่เห็นผู้เรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลาเราเข้าห้องเรียนเนี่ยเราสนุกสนานและเราอิ่มเอมใจกับการจัดการเรียนการสอนมาก และบรรยากาศของการจัดการเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าผู้ผู้สอนจะต้องทำให้ผู้เรียนเนี่ยเชื่อได้ว่าเราจะพาชั้นเรียนไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับ ซึ่งเราก็จะมีการพัฒนากระบวนการกระบวนวิชานี้ในลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ รวมตั้งแต่นักศึกษาแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านรวมถึง TLIC ที่สนับสนุนในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์